บทที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง กับเมืองโหม่เฉิง ซูรั่วหลีก็รู้นิสัยคุณตาเป็นอย่างดี อย่างที่แม่บอกเขาเชื่อมั่นในทัศนคติของตัวเองมากเกินไป เช่นเดียวกับผู้ที่เชื่อในทฤษฎีของระบบโลกเป็นศูนย์กลางในสมัยโบราณ พวกเขาเชื่ออย่างแน่วแน่ว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาลทั้งหมด ดวงอาทิตย์และดวงดาวทุกดวงโคจรรอบโลก ทฤษฎีดูเหมือนไร้สาระนี้กินเวลามานานหลายพันปีในอารยธรรมสำคัญของโลก จนกระทั่งศตวรรษที่ สิบหก ทฤษฎีระบบดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางที่เสนอโดยนิโคลา โคเปอร์นิคัสได้ถูกทำลายลงทีละน้อย แสดงให้เห็นว่าคำสี่คำนี้มีรากเหง้าอย่างลึกซึ้ง และมีผลกระทบต่อวิสัยทัศน์และรูปแบบของบุคคล ดังนั้นไม่ว่าเหออิงชิวจะบรรยายยาที่เย่เฉินให้ทางโทรศัพท์ เหอหงเฉิงก็ไม่เชื่ออย่างเด็ดขาด วิธีที่ดีที่สุด และวิธีเดียวในตอนนี้ ให้เหออิงชิวกลับเมืองโหมเฉิงด้วยตัวเอง และเอายาวิเศษกับเหอหงเฉิงให้กับมือเอง มีแต่แบบนี้ถึงจะสามารถเปลี่ยนแนวคิดทางปัญญาของเขาได้ ซูรัวหลี่จึงรีบถามว่า แม่ดึกขนาดนี้แล้วแม่จะไปยังไงล่ะ เหออิงชิวพูดอย่างช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ ตอนนี้ไม่มีเที่ยวบินสำหรับการบินพลเรือน ที่เร็วที่สุดก็ต้องรอถึงพรุ่งนี้เช้า มันก็แค่คงไม่ทัน ดังนั้นต้องรบกวนให้คุณชายเย่จัดการเครื่องบิน ได้ ซูเร่อหลีรีบหยิบโทรศัพท์ออกมาและพูดว่า ฉันจะโทรหาคุณยายเย่ให้ค่ะ เฮออิงฉิวห้ามเธอไว้และพูดว่า ห้ามเรื่องแบบนี้อย่าไปรบกวนคุณชายเย่เลย เพราะไม่ว่ายังไงคุณชายเย่ก็เป็นคนมีครอบครัวแล้ว เธอโทรหาเขาดึกแบบนี้ เขาคงอธิบายให้ภรรยาของเขาฟังยาก อย่าไปรบกวนเขาเลยดีกว่า พูดไป เฮออิงฉิวก็พูดต่อ แม่คิดว่าคุณชายเย่ไว้วางใจเฉินจื้อข่ายคนนั้นมาก ให้เขาจัดการหลายๆอย่าง แม่เชื่อว่าเฉินจื้อข่ายมีอำนาจเพียงพอในการจัดการเครื่องบินไปหาเขากันเถอะ ซูรัวหลีพยักหน้าและพูดว่า แม่รอสักครู่ฉันจะบอกเจ้าหน้าที่ก่อน พูดจบซูรัวหลีก็ลุกขึ้น รีบไปที่ประตูและพูดกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่นอกประตูว่า รบกวนช่วยแจ้งประธานฉันหน่อย ว่าฉันมีธุระเร่งด่วนจะพบเขา ไม่กี่นาทีต่อมาเฉินจื้อข่ายก็รีบวิ่งมา เมื่อเห็นซูรัวหลีเขาก็รีบถามว่า คุณหนูซูมีอะไรหรือเปล่าครับ ซูรัวหลีเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังอย่างคร่าวๆ เฉินจื้อข่ายได้ยินว่าเหออิงชิวรีบกลับเมืองโมเฉิงโดยเร็วที่สุด เขาจึงรีบพูดโดยไม่ลังเล ไม่มีปัญหาครับ ให้คุณผู้หญิงเหอเตรียมตัวไว้ เฮลิคอปเตอร์บนดาดฟ้าอีกสิบนาทีก็บินได้เลย และต่อเครื่องบินส่วนตัวที่เมืองจินหลิง เพื่อไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผมจะเตรียมเฮลิคอปเตอร์ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือล่วงหน้าด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าคุณผู้หญิงเหอสามารถเข้าเมืองโหมเฉิงได้โดยเร็วที่สุด สุรัวหลีถอนหายใจด้วยความโล่งอกและพูดอย่างซาบซึ้ง ขอบคุณมากค่ะคุณเฉิน ไม่เป็นไร ตอนนี้เหออิงชิวก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าของตนเองมานานแล้ว และพูดกับสุรัวหลีอย่างอาลัยอาวรณ์ไม่อยากจะจากไป รัวหลีแม่ขอโทษจริงๆ เดิมทีแม่ แม่ยังบอกว่าจะอยู่กับเธอคืนนี้ แต่สุดท้ายก็ต้องไปแล้ว สุรัวหลียิ้มและพูดว่า ไม่เป็นไรค่ะแม่ ฉันดีใจที่ได้พบคุณมาก นอกจากนี้ฉันเชื่อว่าหลังจากที่คุณตาเห็นยาวิเศษที่คุณชายเย่ให้มาแล้ว จะต้องเลือกร่วมมือกับคุณชายเย่อย่างแน่นอน ถึงตอนนั้นแม่จะได้กลับเมืองจิ้นหลิงอีกแน่นอน ถ้าอย่างนั้นเราก็จะได้เจอกันทุกวัน ได้จ้ะ เหออิงฉิวแตะหน้าของสุรัวหลีและพูดด้วยความทนุถนอม ลูกรอแม่ที่นี่นะ และแม่จะรีบกลับมา ค่ะ บทที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม ตอนที่เหออิงฉิวรีบกลับมาที่เมืองโหมเฉิง ซูอานสุนได้บอกซูเฉิงเฟิงแล้วว่าตระกูลเหอตอบตกลงที่จะให้ความร่วมมืออีกครั้งแล้ว ซูเฉิงเฟิงถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อได้ยินว่าตระกูลเหอจะไปที่ชูหางทั้งตระกูลในวันพรุ่งนี้ แม้ว่าความแข็งแกร่งของตระกูลเหออาจไม่เท่ากับยอดฝีมือลึกลับคนนั้น แต่อย่างน้อยก็ทำให้ตัวเองปลอดภัยขึ้นเล็กน้อย ตนก็มีเรี่ยวแรงที่จะคิดหาวิธีไกล่เกลี่ยกับหลานสาวซูจือหยู ไม่ว่ายังไง ไม่ว่ายังไง บุคคลนั้นก็ได้ช่วยซูจือหยูสองครั้ง หากซูจือหยูสามารถปกป้องตัวเองได้ งั้นความปลอดภัยของเขาก็จะได้รับการรับรองเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย ดังนั้นหลังจากที่เขาชื่นชมซูอันซุน เขาก็เริ่มจัดเครื่องบินพิเศษทันที ตระกูลเหอมีมากกว่า หนึ่งร้อย คน และเครื่องบินโดยสารขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ สามารถขนส่งได้ทั้งหมดในคราวเดียว ส่วนรถบัสเกรงว่าจะต้องเตรียมรถบัสอย่างน้อยสี่คัน และรถบรรทุกอีกสองคัน ไว้ขนส่งสัมภาระและสิ่งของต่างๆ ด้านหนึ่งซูเฉิงเฟิงสั่งให้ลูกน้องของเขาจัดเตรียมเครื่องบินโดยสาร อีกด้านหนึ่งเตรียมรถประจำทาง รถบรรทุก และยานพาหนะอื่นๆ พยายามพาสมาชิกตระกูลเหอออกเดินทางจากเมืองโหมเฉิง ตอน สิบโมงเช้าในวันพรุ่งนี้ เช่นนี้ก็จะสามารถไปถึงชูหางได้ก่อนมืด ในเวลานี้เหอหงเฉิงไม่กล้าที่จะเสียเวลาแผนของวันพรุ่งนี้ เขาได้เตรียมแจ้งให้ทั้งตระกูลเหอทราบและเตรียมจัดการกระเป๋าสัมภาระของเขาเองในทันใดนั้นตระกูลเหอจู่ๆก็ยุ่งขึ้นมาในตอนดึก ซูอันสุนพักอยู่ในห้องรับแขก ฟังเสียงผู้คนเดินไปมา ฟังการเคลื่อนไหวของสิ่งของข้างๆ เขารู้ว่าคราวนี้คุณท่านใหญ่ค่อนข้างใจร้อน แต่โชคดีที่เขาควบคุมตระกูลเหอไว้อย่างมั่นคงในการเสนอราคาถึง สองพัน ล้าน นี่ควรจะเป็นเครดิตหลังจากที่เขากลับไป คุณท่านจะมีการแสดงออกอย่างแน่นอน คืนนี้ซูอานสุนก็เผลอหลับไปท่ามกลางเสียงนกหวีดรอบๆ และนอนหลับสนิทเป็นพิเศษ เหอหงเฉิงและเหออิงฉวน รวมถึงสมาชิกหลักคนอื่นๆ อีกหลายคนของตระกูลเหอนั้น นอนไม่หลับตลอดทั้งคืน ทุกคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเอง ยกเว้นเหอหงเฉิงและคนอื่นๆ เริ่มคิดแล้วว่าพวกเขาจะได้ส่วนแบ่งจากรายได้ต่อปี สองพัน ล้าน ได้เท่าไร และจะใช้จ่ายอย่างไร หลังจากที่ได้เงินมา เวลาหกโมงเช้า ท้องฟ้าของทางทิศตะวันออกเริ่มส่งแสงทีละน้อย เมื่อคืนที่ผ่านมามีหิมะตก และทั้งเมืองโมเฉิง ถูกหิมะปกคลุมเกือบทั้งหมด เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นในเมืองเล็กๆแห่งนี้ คนส่วนใหญ่จึงใช้เวลาอยู่ที่บ้านมากกว่าครึ่งปีในวันหยุดฤดูหนาว ในเวลานี้ก็ยังเงียบมาก และแทบจะไม่มีคนอยู่บนถนนเลย ทันใดนั้นเฮลิคอปเตอร์บินมาอย่างรวดเร็วบนท้องฟ้าทางตอนใต้ เฮออิงฉิวนั่งอยู่ในเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ มองดูเมืองโหมเฉิงอย่างกังวลใจ ซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ถึงร้อยกิโลเมตร ในอ้อมแขนของเธอ ถือยาช่วยหัวใจสองเม็ดที่เย่เฉินให้ เธอเชื่อว่าไม่ว่าความเชื่อที่พ่อและตระกูลซูกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ตราบใดที่พ่อยังกินยาเม็ดนี้เข้าไป เขาก็จะเปลี่ยนใจทันที ห่างจากคฤหาสน์ของเหอหงเฉิงไปกว่าสิบกิโลเมตร เธอพูดกับนักบินว่า
พี่ชาย รบกวนคุณหาคฤหาสน์ที่เหมาะสม ห่างจากบริเวณนั้น หนึ่งหรือสองกิโลเมตรลงจอดเพื่อไม่ให้มีผู้คนสนใจ
ในเมืองเล็กๆไม่ค่อยมีเฮลิคอปเตอร์แบบนี้หรอก ดังนั้นต้องดึงดูดความสนใจคนอื่น ที่เหออิงฉิวกังวลมากๆก็คือ สู่อ่านซุนที่อยู่อาศัยอยู่ในบ้านของตระกูลเหอจะเห็น ถ้าเขารู้ว่าตนเองนั่งเฮลิคอปเตอร์รีบกลับมา เขาน่าจะสงสัยและตรวจสอบที่มาของเฮลิคอปเตอร์ และพวกเขาก็พบเบาะแสของตระกูลเย่ ต่อไปก็จะมีปัญหาอย่างแน่นอน ขอแค่ที่เขาไม่เห็นเฮลิคอปเตอร์ แม้ว่าเขาจะเห็นเธอในบ้านตระกูลเหอ ก็คงจะไม่สงสัยอะไรมาก เมื่อนักบินได้ยินแบบนี้ เขาก็รีบพูดขึ้นมาว่า คุณผู้หญิงซู จากแผนไม่สามารถหาจุดลงจอดที่เหมาะสมในเมืองได้ แต่ระยะทางนอกจากเมืองค่อนข้างไกล คุณมีข้อเสนอแนะดีๆไหม เฮออิงฉิวพูดว่า
บ้านตระกูลเหอมีแม่น้ำอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร แม่น้ำกลายเป็นน้ำแข็งอย่างสมบูรณ์ในฤดูหนาว หลายปีก่อน ฉันเห็นทหารเข้าร่วมฝึก และก็รถถังวิ่งบนน้ำแข็งได้ เฮลิคอปเตอร์คงไม่เป็นไรหรอกค่ะ
นักบินพยักหน้า ในวันที่อากาศหนาวเช่นนี้ แม่น้ำคงสามารถแบกรับได้แน่นอน งั้นผมจะลงจอดบนแม่น้ำตามที่คุณบอกครับ
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ